ป๊าดพ่อแม่พี่น้องประเทศไทยน้องเดียเองยินดีนำคนไทยเนาะหลังจากที่มีเขมรไล่กลับไปหรือว่าเขมรสู้เนาะที่กับคนประเทศไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไทยเปิดเผยแล้วเครื่องบินรบของไทยทำเอาอาเซียตะลึงเนาะป๊าดพ่อแม่พี่น้องใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการแฮงบ่ว่าแต่อาเซียตะลึงน้องเดียเองคนลาวเองก็ยังตะลึงเช่นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเดียคิดว่าตอนแรกน้องเดียเห็นครั้งแรกนะพ่อแม่พี่น้องเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยน้องเดียคิดว่าเครื่องบินรบที่ใหญ่ขนาดนี้น้องเดียคิดว่าเป็นของสหรัฐบ่เนาะที่แท้บ่แม่นเนาะเป็นของคนไทยนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วก็งามแฮงถ้าเขมรได้เห็นนี่บอกได้เลยว่าอึ้งจนปากบ่ออกพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อที่จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อเนาะถ้าเกิดว่าน้องเดียเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อไปตอนนี้น้องเดียจะพาพ่อพี่น้องไปหาชมเครื่องบินรบของประเทศไทยน้องเดียเห็นแล้วใจฮ้อนอยากเห็นแฮงเนาะพ่อพี่น้องถ้า เอฟ ซี มีความคิดเห็นแนวใดมิ่นบอกน้องเดียได้เด้อเนื่องจากน้องเดียบ่ฮู้ข้อมูลที่แท้จริงเนาะไปป๊าดพ่อพี่น้องงามแฮงอู้งามแล้วก็ใหญ่โอ้พ่อพี่น้องเอ้ยถ้าขมิ้นมาเห็นนี่น้องเดียจะกัดได้เลยเนาะพ่อพี่น้องอู้งานเปิดตู้แบบใหญ่แฮงแล้วก็งามแฮงนะพ่อพี่น้องอู้ครั้งแรกที่น้องเดียได้เห็นในชีวิตเลยเด้อนี่ป๊าสุดยอดเลยแบบอือหือป๊าใหญ่แท้อู้พ่อพี่น้องอู้ดีใจนำพ่อพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าดีใจนำพ่อพี่น้องฝั่งไทยทุกคนหรือว่าพ่อพี่น้องทหารเนาะทหารรบหรือพ่อพี่น้องที่เพิ่นมีเครื่องบินใหม่ออกมาแล้วเนาะพ่อพี่น้องอู้ทำเอาคนลาวและอาเซียตะลึงเลยพ่อพี่น้องอู้ความงามป๊าดแบบเพิ่นก็แบบผลิตออกมาหลายคักแท้เนาะพ่อพี่น้องแบบโอ้ยสุดยอดเลยนะบ่องนั่งอู้งามเป็นงามโลดอู้สองพันยี่สิบหกป๊ามีหลายแบบแฮงพ่อพี่น้องแบบนี้ก็มีอู้น้องเดียเลยเห็นแล้วอึ้งเลยพ่อพี่น้องป๊าแบบมีคนขับอยู่ในน่ะคล้ายๆผู้หญิงเลยหรือว่าน้องเดียเบิ่งผิดบ่แบบสาวไทยก็ขับเป็นบ่พ่อพี่น้องเครื่องบินแบบนี้นะที่แบบอู้ดูหราแฮงพ่อพี่น้องป๊าคลิปนี้อยากให้คอมเมนต์ได้มาเห็นเด้เนาะพ่อพี่น้องอู้เขียนป้ายใส่อีกปีสองพันยี่สิบหกอู้หรือว่าสิเปิดโตปีสองพันยี่สิบหกบ่พ่อพี่น้องแบบสิเปิดใช้งานปีสองพันยี่สิบหกบ่ถ้า F พี เอฟ ซี ท่านใดฮู้ก็มิ่นบอกน้องเดียแหน่เด้อโอ้เห็นแล้วงามแฮงเนาะพ่อพี่น้องอ้าหม้องเปิดอู้ ป้าน้องเดียคิดว่าลำเดียวพ่อพี่น้องหลายแฮง อู้ ยิ่งใหญ่อลังการแท้ ป้า งามแท้พ่อพี่น้องอู้อยู่ข้างในนั่งจะได้อยู่ประมาณ สองสาม คนแม่นบ่พี่ เอฟ ซี หรือว่านั่งหลายแต่คนเดียวบ่ ป้า สุดยอดเลยเนาะเลินเลินที่แบบเอาเครื่องบินลงหั้นน่ะพ่อพี่น้องแบบ กว้างใหญ่แฮงอู้ สอง สี่ หกอู้ อู้เป็นซาวสามสิบลำพู้นน่ะ อู้คนไทยผลิตเองบ่พ่อพี่น้องมินบอกน้องเดียเด้นะอู้ เบิ่งข้างในพ่อพี่น้องอู้ โคตรงามเด้ออู้ ตา งามแท้ป้ามีหอนหมองมีหอนจอทีวีให้เราเบิ่งแบบ หม้องกดหม้องนั่งอู้ถ้าได้นั่งอยู่ข้างในน่ะคือสิชิลๆแบบบ่มีพวงมาลัยคือบ่มีพวงมาลัยให้เราขับเนาะพ่อพี่น้องคล้ายๆแบบว่า มีแต่แบบว่า แบบในมือเอาแบบขับในมือเอาน่ะอู้ หม้องนั่งสองคนพ่อพี่น้อง ป้า คืองามแท้อยากมีโอกาสได้ไปนั่งหม้องนี้เด้ อู้ เห็นแล้วอดใจบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องอู้สุดยอด ป้าเลินพู้นน่ะ เดินใหญ่และกว้างแฮงอู้ ขนาดก้นซื่อๆเดะนี่พ่อพี่น้องอู้ ป้า ป้าน้องเดียเห็นแล้วตื่นเต้นพ่อพี่น้องตื่นเต้นแทนพี่คนไทยเนาะอู้ โอ้ ว้าย <coughs> ร้อนๆหนาวๆ <coughs> คือสิไข้พ่อพี่น้อง ป้าสุดอลังการเลยแบบเปิดตัวออกมาบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่ หาไสเทียบบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องโอ้คล้ายๆคือว่าอยู่สนามบินแม่นบ่พ่อพี่น้อง คล้ายๆคืออยู่สนามบินสุวรรณภูมิ แม่นบ่หรือว่าน้องเดียเว้าผิดบ่ โอ้ โอ้ คืองามแท้พ่อพี่น้อง ป้า เปิดโซ่ขมิ้นให้เบิ่งโลดเด้อพ่อพี่น้อง โอ้ ป้าเป็นกาดอกไม้อยู่ทางหน้าอีกแล้ว เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี เบิ่งโอ้ น้องเดียละเห็นน่ะ อืม แบบ น้องเดียเห็นแล้ว สุดยอดเลยนะพ่อพี่น้องแบบ
แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์รีวิวเครื่องบินขับไล่ Fighter Jet
โอ้
ความยาวประมาณ หนึ่งพันคำสำหรับวิดีโอ
บินน่ะ
YouTube ในภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อย เครื่องบินขับไล่ถือเป็นเทคโนโลยีทางทหารที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศต่างๆทั่วโลกด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง
มีเลขนำอีกทางหน้า พู้นน่ะ แบบหลากหลายแบบแรงเนาะพ่อพี่น้อง น้องเดียคิดว่าจะมีแต่แบบเดียวที่แท้บ่แม่นเนาะ แบบหลายแบบหลายสไตล์แตกต่างกันไป
และการติดอาวุธที่ทันสมัยเครื่องบินขับไล่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรที่บินได้เท่านั้น
พี่น้อง
แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางอากาศ
สุดยอดเลยล่ะ โอ้
เครื่องบินขับไล่ในปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงทั้งในด้านความเร็ว
แบบของคนไทยอย่างเดียวเลย
การหลบหลีกการโจมตีและความสามารถในการป้องกันตัวเอง
เที่ยวระดับ ระดับโลกเลยพ่อพี่น้อง
เครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ใช้ระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัยในการตรวจจับเป้าหมายและติดตามวัตถุในระยะไกล
ไทยเก่งแรงคิดออกมาแบบ อย่างน่ะแบบ
พร้อมทั้งระบบอาวุธนำวิถีทั้งระยะใกล้และระยะไกลที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ
ทำให้อึ้งโลดเนาะพ่อพี่น้อง อ้องามโอ้
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบของศัตรูหรือเป้าหมายภาคพื้นดิน
ป๊าน้องเดียคิดว่ามีแต่แบบเดียวบ่แม่น
หนึ่งในจุดเด่นของเครื่องบินขับไล่คือโครงสร้างของตัวเครื่องที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแรงต้านอากาศในระดับสูง
หลายแบบขนาดแท้ แบบ แบบใดก็มีแต่งามๆแบบใดมีแต่เท่ๆคักๆโลดพ่อพี่น้อง
และสามารถทำความเร็วได้เกินกว่าสองมัคระบบขับเคลื่อนของเครื่องบินขับไล่ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแบบเทอร์โบแฟนที่มีแรงขับดันสูง
อ้าน้องเดียเริ่มได้เห็นข้างใน แบบ เรามองเข้าไปแบบนี้นะคือน้อยน้อยเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่า
ทำให้สามารถทะยานขึ้นจากพื้นดินได้ภายในระยะเวลาอันสั้น
แต่ว่าเข้าไปข้างในแบบกว้างแรงโอ้ พู้นน่ะ
นอกจากนี้ระบบควบคุมการบินสมัยใหม่ยังใช้ระบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้การควบคุมมีความแม่นยำสูง
หลายแบบแท้ เห็นแบบจึ้งเลยพ่อพี่น้องโอ้พี
และนักบินสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันที
เอฟ ซี อยากเป็นคน น้องเดียอยากเป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าไปนั่งอยู่ข้างในติคือสิตื่นเต้นแรงขนาด
นักบินที่ทำหน้าที่ขับเครื่องบินเหล่านี้ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด ทั้งทางร่างกายและจิตใจเนื่องจากการบินด้วยความเร็วสูงและทำมุมรุนแรงสามารถสร้างแรงจีมหาศาลที่ร่างกายต้องทนรับได้
จบงาน ดีใจแท้ น้องเดียเริ่มอยากเป็น
ภายในห้องนักบินของเครื่องบินขับไล่เต็มไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และแผงควบคุมที่ซับซ้อน
ทหารฝั่งไทยโอ้ นี่แฮ่งคักพ่อพี่น้องบินอยู่เทิง
ซึ่งนักบินต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานอย่างละเอียด
อยู่เทิงฟ้าพู้นน่ะ โอ้
การแสดงผลส่วนใหญ่ในปัจจุบันเปลี่ยนจากแผงมาตรวัดแบบดั้งเดิมไปเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล
ป๊าบินแบบนี้นะ คักแท้พ่อพี่น้อง แบบคือหนูคิดอยากเข้าไปในพู้นน่ะ
รวมถึงระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถมองข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากเส้นทางการบิน
เห็นแบบนี้แฮ่งคัก สุดยอดแท้
ระบบการสื่อสารที่ปลอดภัยและทันสมัยทำให้นักบินสามารถประสานงานกับฐานบัญชาการและเพื่อนร่วมฝูงบินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยในปัจจุบันมักจะมีเทคโนโลยีล่องหน
แบบปีกหางแบบ ต่างต่างแตกต่างกับ โอ้ย เบิ่งข้างในพ่อพี่น้อง ป๊ามีสองอันนี่นะ คือสิแม่นหม้องขับเขาเจ้าบ่ ป๊า มีฮอดหม้องให้เบิ่งมีโทรทัศน์ให้เบิ่งคักแน่
หรือ Stealth ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของข้าศึก
ข้างในมีแอร์เย็นฉ่ำอีก
โครงสร้างตัวเครื่องจะถูกออกแบบให้สะท้อนคลื่นเรดาร์ออกไปในทิศทางอื่น
อ้อ อยากเป็นคน อยากเป็นคนโชคดีได้ไปนั่งอยู่หม้องนี้เด้พ่อ
แทนที่จะสะท้อนกลับมายังแหล่งที่ส่งคลื่น
พีเอฟ
ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นอีกทั้งพื้นผิวของเครื่องยังเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่ช่วยดูดซับคลื่นเรดาร์ด้วย
ซี โอ้หม้องขับได้สองคนพู้นบ่นี่ น้องเดียคิดว่าหม้องหนึ่งจะเป็นคนนั่งขับ
การบำรุงรักษาเครื่องบินขับไล่ก็เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนและต้องการบุคลากรที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
แต่ว่าหม้องหนึ่งนี่ น้องเดียคิดในใจน่าจะเป็นผู้รถ แต่ว่าที่แท้บ่แม่นนะพ่อพี่น้อง
ทีมช่างเทคนิคต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์
แบบ ขับไล่เบิดสองคนพู้นน่ะ
โครงสร้างระบบควบคุมและอาวุธทุกครั้งก่อนและหลังการบินเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องพร้อมรบตลอดเวลา
แบบทั้งข้างทั้งห้องทั้งแอร์นี่สามารถแบบ มีหม้องให้กดหลากหลายเนาะ
ในด้านการปฏิบัติการเครื่องบินขับไล่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย
แบบคนธรรมดานี่คือสิบ่ไล่ดอกพ่อพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันน่านฟ้า
บ่จักเนาะเพราะว่าหลายอย่างแรง
การสกัดกั้นเครื่องบินของศัตรู การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือแม้แต่การลาดตระเวนระยะไกล
ลำนี้พ่อพี่น้อง สุดอลังการเลย
เครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกับเครื่องบินลำอื่น
เห็นแล้วตื่นเต้นเป็นคนไทย
ยานไร้คนขับและหน่วยควบคุมภาคพื้นเพื่อสร้างภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์
สุดยอดแท้พ่อพี่น้อง
เทคโนโลยีเอไอ ยังเริ่มเข้ามามีบทบาทในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ทำให้การตัดสินใจของนักบินเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น
อดปากบ่ไหลอีหลีเนาะพ่อพี่น้
หลายประเทศทั่วโลกมีการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ของตนเอง
หลังจากที่ได้เห็นแล้วแบบนี้โอ้ พู้นน่ะ
หรือทำสัญญาร่วมกันในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่เพื่อแบ่งปันต้นทุนและเทคโนโลยี
สุดอลังการอีหลีพ่อแม่พี่น้อง สาวลาวหาก็รู้เลยว่า
ตัวอย่างเช่น เอฟสามสิบห้า Lightning ไอของสหรัฐอเมริกาที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกในขณะนี้
คนไทยเพิ่นเปิดตัวไปหลายๆวันเติบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลำนี้คักแท้
หรือ เจ ยี่สิบของจีนที่เน้นด้านความเร็วและความสามารถในการล่องหน
แบบมีหมากหิ้งนำอีกแล้วก็ไปนำบนดินก็ได้ไปนำเทิงอากาศก็ได้
รวมถึงของรัสเซียที่รวมสมรรถนะการโจมตีเข้ากับความคล่องตัวในการบิน
แบบ
ทั้งหมดนี้ต่างเป็นตัวอย่างของนวัตกรรมที่ประเทศต่างๆใช้เพื่อเสริมสร้างอำนาจทางทหาร
คักแล้วก็เท่แตกต่างกับคนอื่นแบบ ยกขึ้นแล้วก็มีหางออกทางนอกพ่อแม่พี่น้อง
แม้ว่าเครื่องบินขับไล่จะมีราคาสูงทั้งในด้านการผลิตและการบำรุงรักษา แต่หลายประเทศยังคงลงทุนในการพัฒนาและจัดซื้อ
เห็นแบบนี้แล้วถูกใจเนาะ ไทย
เนื่องจากเครื่องบินเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการค้ำจุนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ
พู้นน่ะ อยากเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปนั่งขับอยู่ข้างในเด้พ่อแม่พี่น้อง
การมีฝูงบินขับไล่ที่ทันสมัยสามารถช่วยป้องปรามการรุกรานจากภายนอก
แบบ ตอนแรกน้องเดียเหลียวเข้าไปจั่งซี้ว่าคิดว่าน่าจะเป็น
และยังสามารถแสดงแสนยานุภาพเพื่อสร้างอิทธิพลในเวทีระหว่างประเทศได้อีกด้วย
น้อยน้อยเดะ คิดว่าน้อยน้อยหั้นน่ะ เพราะว่าเป็นหม้องน้อยน้อยนิดเดียวแต่ว่า
ในยุคอนาคตเราอาจได้เห็นเครื่องบินขับไล่ที่ไร้นักบินขับเคลื่อนด้วยเอ
เราได้เห็นข้างในแล้วกว้างใหญ่เนาะ
ไอ เต็มรูปแบบหรือแม้แต่การควบคุมผ่านดาวเทียม
พี่เอฟ ซี แบบแต่บ่คิดว่าจะกว้างขนาดนั้น แล้วตอนแรกน้องเดียคิดว่าน่าจะขับได้คนเดียวคือรถแต่ที่แท้บ่แม่นอะขับได้ฮอดสองคน
การพัฒนาเหล่านี้จะทำให้ขีดความสามารถของอากาศยานรบเพิ่มขึ้นอีกระดับ และอาจเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามทางอากาศไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับวันนี้เครื่องบินขับไล่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความล้ำสมัยและเทคโนโลยีทางทหารระดับสูงที่ไม่มีสิ่งใดมาแทนที่ได้
งามแรงเนาะเครื่องบิน แบบมีหลากหลายตัวใดก็มีแต่งามงาม ตัวใดก็มีแต่เป็นตากลัวอยากขี่หั้น
หากคุณชื่นชอบข้อมูลด้าน
ป๊าด หลังจากที่น้องเดียได้เห็นแล้วรู้สึกตื่นเต้นดีใจแทนคนไทยแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เครื่องบินลำใดบอกได้เลยว่ามีแต่งามงามแล้วก็มีแต่อลังการสุดยอดจริงๆ อ่า เป็นจั่งใดแหละ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วมีความคิดเห็นแนวใดดีใจแรงเดะ ขนาดน้องเดียเป็นคนลาวแท้ๆน้องเดียยังดีใจแรงแบบครั้งหนึ่งอยากไปเห็นกับตาน่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเกิดมาบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อเนาะ บ่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบแล้วก็หรือว่าสาวไทยขับเครื่องบินน้องเดียอยากเห็นน่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยแนะนำน้องเดียแหน่ว่าน้องเดียต้องไปอยู่จุดใดเนาะจั่งสิได้เห็นแบบเพิ่นขับเครื่องบินหรือว่าเห็นเครื่องบินรบแบบนี้นะ บอกได้เลยว่าหลากหลายลำแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเดียคิดว่ามีแต่ลำหนึ่งสองลำที่เพิ่นเอามาเปิดตัว ที่แท้บ่แม่นเนาะ บ่ น้องเดียคิดว่าน่าจะเป็นร้อยๆลำพู้น ขนาดเดินซื่อๆนี่นะยังกว้างใหญ่แรงเนาะ อู้ย ยอมรับเลย คนไทยน่ะเพิ่นต้องรวยอีหลีเดะพ่อแม่พี่น้อง แบบเพิ่นต้องมีเงินหลายน่ะ แบบผลิตแนวนั้นผลิตแนวนี้ เฉพาะแต่คนถนนหนทางน่ะน้องเดียก็ยังคิดว่าเพิ่นใช้เงินหลากหลายแรงเดะ แต่อันนี้บ่